สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ผู้สนใจการเกษตรทุกท่านครับ วันนี้จะมาตอบคำถามกับสมาชิกบางท่านครับที่ได้ถามมาว่า ในการเด็ดยอดฝรั่งที่เราเพาะต้นตอไปแล้วนี่เราจะเด็ดช่วงไหนดีครับ ผมก็ขอตอบอย่างนี้ครับว่า ในการที่เราเพาะฝรั่งนะครับเพื่อที่จะทำต้นตอนี่บางท่านก็อาจจะ โตช้าบางท่านก็อาจจะโตเร็วขึ้นอยู่กับการบำรุงดูแล แต่มันก็มีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมา เท่าที่ผมทำอยู่นะครับก็คือถ้าท่านใดที่เพาะเยอะๆเนี่ยวิธีการนี้อาจจะไม่เหมาะนะครับ เพราะว่าเราจะมา ทำวิธีการนี้ทำให้ฝรั่งทุกต้นนี่บางทีเป็นหมื่นเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ยอาจจะช้าเรานะครับ แต่ว่าท่านใดที่ เพาะไม่เยอะแล้วก็ต้องการใช้ต้นตอในระยะที่ย่นระยะเวลาขึ้นมาอีกเนี่ยสามารถย่นระยะเวลาได้ประมาณสัก 15-20 วันประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการนี้ วิธีการนี้ก็คือการเด็ดยอดต้นตอของฝรั่งที่ เราเพาะต้นตอไว้แล้วเพื่อที่จะให้ลำต้นของเขานี่โตทันกับความต้องการของเราที่จะใช้งานนะครับ เพราะว่าในวิธีการเด็ดยอดฝรั่งนี่ครับ เมื่อเราเด็ดยอดฝรั่งออกแล้วนะครับ ฝรั่งต้นตอที่เราเพาะเมล็ดไว้นี่ครับ เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ ผมมองว่ามันเป็นวิธีการที่ใช้ได้ดี แล้วก็ทำให้เรามีต้นตอใช้ได้เร็วขึ้นประมาณ 15-20 วัน ถ้าโดยปกติทั่วไปถ้าไม่เด็ดยอดออกนี่ก็จะช้ากว่านี้ประมาณ 15-20 วันเช่นกันครับ เมื่อเทียบอัตราการเติบโตกันแล้ว ครับ ในช่วงของการเด็ดยอดนะครับ ผมแนะนำให้เด็ดยอดในช่วงที่ต้นฝรั่งได้อายุประมาณสัก 3-4 เดือนครับในการเด็ดยอดเพื่อที่จะให้เขาแตกยอดใหม่ครับเพราะว่าในการเด็ดยอดเนี่ย ฝรั่งพวกนี้นะครับต้นฝรั่งพวกนี้เวลาที่เราเด็ดยอดด้านบนออกเนี่ยสารออกซินที่ทำให้ แตกตาแตกยอดเนี่ยก็จะไปเลี้ยงยอดด้านบนไม่ได้นะครับพอเลี้ยงยอดด้านบนไม่ได้นะครับเขาก็จะมาสร้างตาข้างล่างด้านล่างใหม่ครับในช่วงที่เขาสร้างตาด้านล่างนี่ ต้นพวกนี้ก็จะได้รับอาหารอย่างเพียงพอครับทำให้ต้นนี้สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีนะแล้วก็ลำต้นของเขานี่ก็จะขยายใหญ่ขึ้นครับตรงนี้ ในช่วงที่เราต้องการจะเด็ดยอดอย่างที่ผมว่าประมาณอายุต้นประมาณสัก 3-4 เดือนเนี่ยหรืออีกวิธีการหนึ่งเวลาที่เราสังเกตก็คือ ถ้าหากต้น มีความสูงประมาณสัก30 เซนขึ้นไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะ เด็ดยอดได้นะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราเด็ดยอดตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ย ต้นฝรั่งพวกนี้อาจจะเติบโตเร็วก็จริง แต่ว่าในระดับของพื้นถุงตรงนี้นะครับ จนถึงด้านบนเนี่ยเวลาที่เรานำมาเสียบเนี่ยวัดระยะจากหน้าดินบนถุงนี่ขึ้นไปเนี่ย ในการที่เราจะใช้ในการเสียบยอดหรือนำไปทาบกิ่ง หรือวิธีการอื่นก็ตามนี่ครับ ระยะความสูงนี่จะไม่ได้นะครับ เวลาที่เราจะใช้นำไปขยายพันธุ์นี่ครับดังนั้นในการเด็ดยอดเนี่ยก็ให้เขามีความสูงประมาณสัก30-40 เซนก่อนแล้วค่อยเด็ดยอด ในการเด็ดยอดเราก็นับจากประมาณเนี่ย1คู่ใบแล้วก็คู่ใบที่2ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเด็ดยอดได้เลยนะครับเนี่ยคู่ใบที่1คู่ใบที่2ตรงนี้ เราก็สามารถที่จะเด็ดยอดตรงนี้ได้เลยครับเนี่ย ครับ เนี่ยครับ ผมเด็ดยอดออกแล้วนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับเนี่ย ต้นนี้เวลาที่เนี่ย ต้นนี้นะครับ เวลาที่เรานำไปเสียบยอดเนี่ย เราก็จะตัดอยู่ประมาณนี้ครับ เนี่ยตัดอยู่ประมาณช่วงนี้ครับ ก็ถือว่า ในการเสียบยอดหรือเสียบข้างหรือทาบกิ่งเราก็จะตัดต้นตออยู่ประมาณนี้ หรืออาจจะต่ำกว่านี้ก็ได้ ในช่วงที่เขาแตกยอดเนี่ยเขาก็จะแตกยอดอยู่ด้านบนครับทำให้ ลำต้นด้านล่างนี่ขยายใหญ่ขึ้นเร็วกว่าปกติครับ ดังนั้นในการที่เราจะเด็ดยอดเนี่ยเราก็สามารถที่จะ เด็ดยอดเพื่อขยายลำต้นได้นะครับ หลังจากที่เด็ดยอดแล้วนะครับ ต้นที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับเนี่ยเขาก็จะแตกออกมาประมาณสัก3 ถึง 4 ยอดประมาณนี้เลยครับ ในการที่เราจะใช้ในการเสียบยอดหรือทาบกิ่ง เราจะปาดแผลตรงแถวนี้นะครับ หรืออาจจะสูงกว่านี้ในการเสียบยอดและทาบกิ่งก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ในการที่เราจะนำไปทาบ อันนี้ไซส์นี้ยังใช้ไม่ได้นะครับ ผมก็เอามาให้ดูเป็นการสาธิตเพื่อทำความเข้าใจกันเฉยๆนะครับ ถ้าเราเด็ดยอดเนี่ยต้นก็จะโตดีแล้วก็ยอดด้านบนเนี่ยบางท่านที่จะใช้ต้นตอในการทำฝรั่งแฟนซี ท่านก็สามารถที่จะเด็ดยอดเพื่อที่จะสร้างกิ่งใหม่นะครับ ให้เขามีกิ่งเยอะๆ เพื่อที่จะใช้ในการทำฝรั่งแฟนซีนะครับ อันนี้ถ้าโตขึ้นมาประมาณสัก 8 เดือน 9 เดือนนี่เขาก็จะทำฝรั่งแฟนซีได้อย่างสบายๆเลยกิ่งพวกนี้ก็จะโตครับ ก็สามารถที่จะเสียบยอดฝรั่งได้ ประมาณ 3 สายพันธุ์นะครับสำหรับ 3 กิ่งนี้ เมื่อเทียบอัตราต้นที่เราเด็ดยอดกับไม่เด็ดยอดแล้วเนี่ยครับ ก็ปรากฏว่าต้นนี้ครับ มีลำต้นที่ใหญ่กว่าต้นนี้นะครับ โดยอายุในการเพาะนี่เท่า ๆกันครับ การดูแลบำรุงรักษานี่เท่ากันเลยครับ อันนี้ก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่ามีความโตที่แตกต่างกันอยู่พอสมควรครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็นำความรู้ส่วนหนึ่งนะครับ มาแบ่งปันกับพี่น้องเกษตรกรเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ